นี่นะครับนายอำเภอก็ทำพิธีเปิดแล้วนะครับ เปิดวันนี้ก็จะลงมาถ่ายรูปกับอุ๋งอิงนะฮะ ถ่ายรูปกับน้องไม้ก่อนไหม อันนี้ก็เพิ่งจะสี่ทุ่มสี่สิบอยู่เลยนะฮะ ยังไม่ถึงเวลาเนาะ ทำพิธีเปิดเร็วมากนะครับ เอานายอำเภอมารอ บอกแล้วใช่ป่ะ บอกแล้ว นี่เลย
ได้ค่ะเจ้านี่กันเลย
ถ่ายนี่ถ่ายตรงนี้ได้เลยครับ
มาเราต้องถ่ายยังไงฮะ
ได้ค่ะหันหน้ามาเลย ใช่เลยครับ
แม่เดียวกันนะ ตรงนี้ใช่ไหมมันจะไม่มืดหรอ
ถอยหลังนิดนึงค่ะ
อารมณ์เดียวกันนะที่
ต้องถ่ายนี่หันหน้ามานี่ ต้องหันหน้ามาเลย ตรงนี้ยืนนี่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 
หันหน้าหันหน้าเข้าหาเวทีนะคะ
หน้ารอห้าเนี่ย
ถ่ายได้เลยครับ
กล้องไหนคะ
กล้องไหน
เออกล้องไหนคะ
ผมกดรัวๆแล้ว
อ่ากล้องนี้ค่ะ
เหยียบมาทางนี้ออกออกมาจากไฟตรงนั้น ออกมาทางนี้ ก็ใหญ่ออกมาทางนี้อีกไฟ
ได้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  ยืนถ่ายตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ก็ชัดครับ
ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสาม
ไม่ถ่ายแล้ว
ได้ยังเอ่ย
ได้ยังครับ
เดียวไป มาเดียวไป มาเดียวสักภาพหนึ่งหน่อย
ได้ได้
พี่
ก็จะเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวพี่อ้างลูก แมน ลูก
ท่านกำนันระหว่างที่รอท่าทางนี้ผมทางนี้แน่
เอามาคุณแม่ คุณแม่เดียวคุณแม่สจคุณแม่สจ นี่เห็นไหมคุณแม่ต้องกอดได้
ขออนุญาตบันทึก
แต่ท่านนายอำเภอโพสิต
โอ้โห เขาไม่กล้าขอหรอก
ได้ไหมนี่ได้ไหมนี่
เชิญท่านประธานชมรมครับ เชิญเชิญนะเชิญ
ให้เพื่อนถ่ายก่อนถ่ายก่อน
จะมีท่านพนักงานอำเภอและคณะนะลูกไม่จริงแค่อำนาจ เออคณะมาได้หมู่
กล้องก็หยิบออกมาก่อน
ขอขออนุญาตถอยก่อนนะคะ
เออกล้องมาก่อน
ถ้าอยากได้ภาพชัดก็ไปแคปเอาใน YouTube เลยนะครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่า กล้องไหนคะ กล้องไหน กล้องไหนจ้าอ๋อกล้องนี้ กล้องนี้ กล้องนี้นะจ้า
พี่วันถ่ายรูปแต่ว่าเอากล้องมาน้ำมันจะบริวารถ่ายกล้อง มาพี่ส้ม
คณะก็เป็นคณะนักศึกษา
เฮ้ยทำไมแดนเซอร์แลนด์
ลมเลยเดี๋ยวเขาสั่น
ใส่เป็นไทยรูปแล้ว
ประมาณห้าหกทุ่มค่ะ ไม่อยากนอนหรอก
น้องไม้ออกตอนไหนครับน้องน้องแป้งโกออกตอนไหนครับ
ออกอะไรคะ
ออกเวทีไปแสดงหน้าเวทีอ่ะ
ไม่ไม่มี
อ๋อเหรอ
ลงทางไอแดนเซอร์ในแดน
คณะ
ขออนุญาตขอทางให้แดนเซอร์หน่อยนะคะ ขอทางให้แดนเซอร์หน่อยนะคะ พี่เคลียร์ข้างหลังให้หน่อยนะคะ ขอโทษค่ะ
นี่คณะผู้จัดนะครับคือคณะนายอำเภอนะครับก็มาทำพิธีเปิดเสร็จนะครับก็มาถ่ายรูปด้านหลังเวทีนะครับมาถ่ายรูปกับน้องเป็นเก็บไว้ที่ระลึกนะครับ
ค่ะเอาน้องเขาจะได้แต่งหน้า
ขออนุญาตน้องแต่งหน้าก่อนนะคะ
พ่อพ่อไปเลยวะ พ่อยศพ่อยศ
อย่างเลยเนาะ แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ดีเนาะอ๋อ นี่อันนั้นเป็นแนวแนวกินนี่เป็นรถขั้วรถ
ใช่ครับใช่ พร้อมเพราะว่าเราไม่ได้กลับเข้าบ้านเลยไง
บ่ได้เข้าบ้านเลย
เดินทางตลอดพรุ่งนี้ไปหนองคายครับหนองคาย
ค่ายน้องค่ายเราต่อไปอีก
ก็เดินทางวันหนึ่งยี่พรุ่งนี้ยี่สิบสามหนองคายยี่สิบสี่เดินทางไปกรุงเทพครับ ยี่สิบห้าก็ยิงกรุงเทพยาวเก้าวัน ครับผม ก็ประมาณ นี่นะฮะ บรรยากาศนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับน้องๆนะครับ ก็จะขึ้นโชว์เพลงแรกนะครับรำเพลินไอดอลโชว์นะฮะนี่
ที่ได้มาตรฐานจากผู้เชี่ยวชาญร่วมกับปุ๋ยประกบตรารุ่งอรุณปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณยืนหนึ่งสมโอทีมีโคอิซิมและแอลคาทีนวิตามินบีผสมสารขนาดแบบสูงขวดใหญ่แค่สิบบาท วิวแอปพลิเคชันที่เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือดูผ่านเว็บได้ทุกที่
สวัสดีค่ะพี่
ทำไมหน้าแปลกๆกว่านี้
ฮะ
หน้าแปลกๆปากใหญ่เหรอทาปากใหญ่เหรอ
ไม่หอย บ้านหนูบ้านหนู
ฮะ
หนูกินแล้วบ้านหนู
เอาเหรอ
น้ำตาลกับทุกสูตรเข้มข้นกลิ่นไลท์หอมลงด้วยตามสามเท่าถ้าพูดคุยรีบเที่ยวได้ขายได้ทันก็คือกับที่ใหม่สาวน้อยที่แปลกกับลักหนึ่งไอดอลโชว์
ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำเพลินไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานรวมสร้างตำนาน พอแล้วพอแล้วพอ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  นี่นะบรรยากาศหลังเวที แต่วุ่นวายนิดนึงนะฮะ เพราะว่าโชว์นี้ก็ใช้แดนเซอร์เกือบหมดเลย โชว์แรกอลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ คอนเซปต์ปีนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอาเร็ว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  อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปให้ดีก่อนเนาะให้ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับสวัสดีครับ